ทีมเจรจาสู้แล้วสู้ต่อสู้บ่ถอย นายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังสหรัฐออกจดหมายแจ้งอัตราภาษีไทยที่อัตราเดิม 36% พร้อมเปิดทางให้เจรจาอีกเทื่อก่อน 1 สิงหาคมนี้ กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้กะมาพร้อมบรรยากาศข้าวเขียวๆ ท้องทุ่งคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะคือเก่าพี่น้อง จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกประจำพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง ว่ามีราคาเป็นจั่งใด มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดต ก็มีราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง แล้วก็ข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง กะมีบางจังหวัดราคาปรับลดลง แล้วก็บางจังหวัดราคาคงที่ ส่วนราคาเพิ่มบ่มีจักจังหวัดพี่น้อง มาเริ่มกันที่ราคาข้าวเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสด จังหวัดที่ปรับลดลงมื้อนี้ก็มีฉะเชิงเทรา มื้อนี้ปรับลดเหลืออยู่ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง ส่วนนครสวรรค์มื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงพี่น้อง นครศรีธรรมราชมื้อนี้ปรับลดลงเหลือ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดที่ราคาคงที่ บ่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร มื้อนี้ก็ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน กาญจนบุรี 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้กะคงที่คือเก่าพี่น้อง 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตันพี่น้อง นครนายกคงที่ที่ 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน ปทุมธานี 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน กะนิ่งคงที่พี่น้อง เพชรบุรีมื้อนี้ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน ลพบุรี 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ส่วนสุพรรณบุรีกะราคาคงที่ 5,600 ถึง บาทต่อตันพี่น้อง ราชบุรีมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กะนิ่งคงที่พี่น้อง กำแพงเพชร 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตันคือเก่าพี่น้อง พิษณุโลก 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน ส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ราคานิ่งคือเก่า 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสด ประจำวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง ไปต่อกันแบบยาวๆ มาต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มี 2 จังหวัดที่ปรับลดลง นครราชสีมามื้อนี้ปรับลดลงเหลือ 15,800 ถึง 16,300 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ก็ปรับลดลงคือกันพี่น้อง 15,500 ถึง 16,100 บาทต่อตัน ส่วนบุรีรัมย์มื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 15,700 ถึง 16,100 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ด 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน คงที่พี่น้อง ยโสธรมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน อุดรธานี 15,000 ถึง 15,700 บาทต่อตัน ราคานิ่งพี่น้อง อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์มื้อนี้ราคากลาง 16,000 ถึง 16,300 บาท กะราคาคงที่คือเก่าพี่น้อง มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียว ข้าวนาปี ข้าว กข 6 พี่น้อง มื้อนี้ขอนแก่นราคานิ่งอยู่ที่ 11,000 ถึง 11,400 บาท ส่วนอุดรธานีมื้อนี้ 11,000 ถึง 11,600 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง กะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือก บ่ว่าจะเป็นข้าวเจ้านาปัง ข้าวนาปีพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง ฝนกะโปรยๆ พี่น้อง กะบ่ถือว่าตกหนัก กะพอมีน้ำมีในอยู่พี่น้อง อีกสักพักกะแปลงนี้ก็จะได้ตัดข้าวแล้วพี่น้อง เนื่องจากใบมันเหลืองๆ พี่น้อง ก็จะตัดออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาท้องทุ่งท้องนา เก็บบรรยากาศข้าวเขียวๆ ฝากพี่ฝากน้อง FC ที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือต่างประเทศ ช่วงนี้ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ กะเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร บ่ว่าเป็นชาวไร่ชาวนา ชาวไร่มัน แล้วกะชาวสวนผลไม้ บ่ว่าจะเป็นสวนทุเรียน สวนมังคุดเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย